สวัสดีครับ ความรักของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวัน ท่านผู้ชมหลายท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าวันเกิดที่ต่างกัน จะส่งผลให้ชะตาชีวิตของแต่ละคนมีความแตกต่างกันไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย การที่จะบอกได้ว่าดวงของแต่ละท่าน แต่ละบุคคลจะเป็นเช่นไรนั้น จะต้องดูหลายๆองค์ประกอบ เช่น วันเกิด เดือนเกิด เวลาเกิด แต่ในวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงกันในภาพกว้างๆเกี่ยวกับความรักของผู้ที่เกิดในแต่ละวันกัน หากพร้อมแล้วไปชมกันครับ ความรักของผู้ที่เกิดวันพุธ พื้นฐานนิสัยของผู้ที่เกิดวันนี้ จะเป็นคนที่สนุกสนาน เฮฮา ชอบรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ นอกจากนี้ยังเป็นคนที่ฉลาด มีไหวพริบดีอีกด้วย แต่เสน่ห์ที่ดูจะเป็นจุดดึงดูดเพศตรงข้าม กลับกลายเป็นการพูดครับ การพูดจาที่ถ่อมตัว บวกกับการพูดจาที่มีความอ่อนโยน ในเรื่องของความรัก มักจะเริ่มต้นจากความเป็นเพื่อน แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์เรื่อยมา นั่นก็ทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้จักกันเป็นอย่างดี และเข้าใจกันอย่างลึกซึ้ง ให้เกียรติซึ่งกันและกันได้ แต่ก่อนที่คุณจะตกลงคบหากับใครสักคนนั้นน่ะ คุณต้องมั่นใจในคนนั้นมากๆเสียก่อน แล้วก็ต้องเป็นคนที่พูดคุยกันได้ มีความคิดคล้ายๆกัน เป็นได้ทั้งคู่รักและเพื่อนสนิทอีกด้วย ความรักของคุณเป็นแบบไหนกันครับ มาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ได้นะครับ และไม่ว่าคุณจะเกิดวันไหน ก็ขอให้คุณได้พบเจอกับความรักที่ดี มีความสุข แล้วก็สมหวังครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ขอบคุณครับ